ครับตอนนี้กำลังจะ มาชักอนิจจานะครับ ทำกองบุญนะครับกองหด ชักอนิจจากองหดนะครับ ที่ป่าช้านะครับนี่ตัวนี้คือเป็นหลัก ที่เขาฝัง กระดูกนะครับ กระดูกที่ผู้ที่เผาแล้วนะครับผู้ที่ตายแล้วนะครับได้ฝังไว้อยู่ใต้ เรียกว่าหลักเสนะครับ จะจารึกชื่อ นะวันเกิดวันตายนะครับวันที่พศลง อันนี้คือ นะครับนี่คือ จะทำการ ชักอนิจจา กระดูกนะ เอากระดูกนะครับ ไปรับบุญกุศล ทำกองหดสงฆ์นะครับพระเถระ นะครับ อยู่ที่วัดป่านะดูป่านะครับ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ เต็มป่านะครับข้างในป่าจะมีแบบนี้หมดนะครับเต็ม ข้างในป่านู่นนะป่าทึบๆนะ จะมีแต่หลักเสนะครับเต็มข้างในเลยนะครับ นะเต็มข้างในเลยนะครับ จะ เผาตามญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องอยู่จุดไหนก็จะนำศพไปเผาอยู่จุดนั้นแล้วก็จะฝังไว้นะครับฝังไว้รวมๆกันนะครับ เป็นจุดๆนะเป็นเครือญาตินะ ครับ อันนี้คือหลักเสนะครับ